ที่โอเรกอนนะครับ สาธุชนก็มีการร่วมกิจกรรมงานบุญทั้งออนไลน์และ onsite ครับ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์สมนึก นันทสิทโธ ท่านประธานสงฆ์ จุดประทีปบูชาแด่พระรัตนตรัย ตามด้วยนะครับนำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัย กัลยาณมิตรหนูพรเรยส และกัลยาณมิตรดอกแก้วพิมมสอนนะครับ ถวายทิพยบุปผา ระเบียบดอกไม้ บูชาแด่พระรัตนตรัยครับ จากนั้นเป็นพิธีถวายกองบุญบูชาข้าวพระนะครับ โดยมีกัลยาณมิตรภาดีจันทบัวศรี กัลยาณมิตรดวงมาลา พิลาวันเป็นประธานนำกล่าว ตามด้วยมีการอัญเชิญภัตตาหารบูชาข้าวพระนะครับ เข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายประเทศไทย ประกอบพิธีกล่าวคำถวายคิลานเภสัชยารักษาโรคครับ นำโดยกัลยาณมิตรคำใสวรจิต กัลยาณมิตรดำดวน วงทอง มีพิธีกล่าวคำถวายน้ำมันประทีปนะครับ ประธานคือกัลยาณมิตรบานใจสุบัณฑิต และกัลยาณมิตรภามรวิไลศักดิ์ จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่าสาวาระเดือนคล้ายเดือนเกิดครับ ประธานนั่นก็คือกัลยาณมิตรเดนิส เนลสัน กัลยาณมิตรสารสินศรีสุพรรณทอง ตามด้วยคณะท่านประธานรองต่างๆนะครับ อัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีด้วยความปลื้มปีติใจ จากนั้นนะครับทุกท่านได้พร้อมใจกันในการเข้าสู่ช่วงเวลาของการประกอบบุญญกริยาจากการทอดผ้าป่า โดยทุกๆท่านนะครับได้ร่วมกันกล่าวคำอัญเชิญผ้าป่า ขออภัยนะครับได้กล่าวคำถวายผ้าป่านะครับ มีการถ่ายภาพประวัติศาสตร์ในเบื้องหน้าศูนย์กลางพิธีด้วย จากนั้นได้รับฟังการพิจารณาผ้าป่าจากท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ครับ ตามด้วยนะครับทุกท่านก็ได้รับฟังสัมโมทนียกถาจากท่านประธานสงฆ์ มีการถวายเครื่องไทยธรรมนะครับแด่ท่านประธานสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติใจในบุญ แล้วก็รวมไปถึงสามหนึ่งเรกอนนะครับ ก็มีโอกาสร่วมกันสั่งสมความดีตั้งแต่เป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่ทีเดียว แล้วก็หลายๆท่านร่วมกันถวายปัจจัยกองบุญบูชาข้าวพระด้วยอนุโมทนาบุญนะครับ นี่คือภาพบรรยากาศของกิจกรรมงานบุญที่วัดพระธรรมกายออเรกอนสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ